E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
อ้อมค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีคุณกวงค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
ค่ะ เราต้องบอกว่าอ้อมค่ะ ดีใจค่ะ ที่ยังได้ทักทายกันเวลาเดิม
<chuckles> จะไปไหนเล่า <chuckles>
เออ ถ้าเปิดมาไม่ได้ทักกันเนี่ย ใจไม่ดีเลย คุณผู้ฟังอยู่ตรงไหนกันบ้างคะ สวัสดีปีใหม่ในช่วงเวลาของอ้อมบ่ายสามโมงจนถึงหกโมงเย็นเราเริ่มต้นกับเส้นเรื่องเดิม แต่ชีวิตเราจะเปลี่ยนแปลงหรือว่าใหม่ใหม่ขึ้น ไม่มีใครตอบได้ แต่จริง ๆ ขึ้นปีใหม่เราก็เป็นคนใหม่ปะ
ใช่
เพราะเซลล์เราหลุด เซลล์หนังเนื้อเราหลุดไปบางส่วน
อืม
เราก็เป็นคนใหม่ที่ไม่เหมือนคนเมื่อวาน
ถูก ใช่
เราไม่เหมือนคนเราเราคนละคนกับคนเดิมนะคะ
ครับ คอลลาเจนสลายไปเยอะทีเดียว
ถูกต้องเล็บเล็บตัดทิ้งหมด เราก็กลายเป็นคนใหม่เล็บเก่าตัดทิ้ง
ครับ
ผมเก่าตัดทิ้งเป็นคนใหม่ละค่ะ
ถูกครับ
เราเริ่มต้นที่เส้นเรื่องเดิมนะคะ ต่อกันที่เพลงรักเพลงหนึ่ง
ครับ
นะคะ จีบแบบไม่จีบ
อืม
ความรักทำให้คนตาบอด คุกกี้เสี่ยงทายว่าอะไรคะ
ครับ
ตอนนี้คุกกี้อาจจะไม่ได้เสี่ยงทายแต่ ซี เอ็ม ซี อาจจะเสี่ยงทายค่ะ เพราะว่าหลายคนก็ตระเวนไปไหว้พระกัน
ถูก
บางคนไปตั้งแต่วันเสาร์ที่สามสิบ
ใช่ครับ
บางคนเลือกที่จะไปวันที่สามสิบเอ็ด เพราะว่าส่งท้ายปี
อือฮึ อืม
บางคนกำลังไปอยู่วันนี้ตั้งแต่เช้ามาแน่นอนค่ะ
ครับ
หลายคนใช้วันนี้เป็นวันไหว้พระ
ใช่
เก้าวัด
อืม
สามวัดหรือใดๆก็ตามเพื่ออยากจะมีมงคล
ใช่ครับ
บางคนก็เลือกเอาตามชื่อวัดเลย
ใช่ ๆ
หนึ่งในนั้นถ้าจะไปตามวัดเก้าวัดหนึ่งในนั้นจะมีวัดชนะสงคราม
อาใช่ ถูกต้อง
เพราะเรารู้สึกว่าจะต้องชนะอริราชศัตรู
ถูกต้อง
ชนะอุปสรรค
ครับ
เอาจริงๆไม่ต้องไปชนะใครหรอกคุณผู้ฟังแค่ชนะอุปสรรคแล้วเปลี่ยนศัตรูเป็นมิตร
ครับ อืม อา
แต่เวลาอินี่ขอชอบพูดผิดเปลี่ยนมิตรเป็นศัตรู
มิน่าล่ะ
ไม่น่าศัตรูท่วมนะ
<laughs>
แล้วก็ต้องอุ้ยอุ้ยไม่ใช่ค่ะ เปลี่ยนศัตรูเป็นมิตรค่ะพูดผิดค่ะอย่างเงี้ยเลิกลัก
ครับ ครับ อืม
คำว่าเปลี่ยนมิตรเป็นศัตรูมันสะกดง่ายกว่า
ครับ
มันออกเสียงง่ายกว่า
อืม
คำว่าศัตรูเป็นมิตรมันออกเสียงยากไง
ครับ
แล้วพอขาดสติ
อืม
เปลี่ยนมิตรเป็นศัตรูอะ
เรียบร้อยหลวงพ่อจัดให้ <laughs>
ทุกวันนี้ แล้วดูจัดเร็วด้วยเพราะดูจัดง่ายกว่า
อืม ครับ
แต่เปลี่ยนศัตรูให้เป็นมิตรอาจจะยาก แต่ถ้าอย่างน้อยที่สุดเราเปลี่ยนศัตรูให้เราไม่เป็นศัตรู
ใช่ ครับ
ยังไม่ต้องเป็นมิตรแต่ไม่เป็นศัตรูก็พอป่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าคุกกี้คุณไม่ได้เสี่ยงทายเพราะไม่ได้เข้าร้านจีน
ครับ
ซี เอ็ม ซี เท่านั้นที่จะเสี่ยงทายได้
ถูกต้อง ๆ
ก็ไปเขย่ากันไปหรือหลวงพ่อทันใจนะคะหรือแนะนำให้ยกพระ
ครับ อือฮึ อา ใช่
มันจะมีถ้าคุณไปศาลหลักเมือง
ครับ
ยกสองทีนะคะ
ครับ
ทีหนึ่งจะต้องยกได้อีกทีจะต้องยกไม่ได้
อีกที อืม
และคุณอย่าคิดว่าตอนจะยกไม่ได้ดิฉันต้องเกร็งให้ยกไม่ได้ออมแรงออมแรง
อืม ๆ แสดงท่า
ไม่ได้นะคะท่านรู้ต่อให้คุณ
อือฮึ
acting ว่าคุณจะยกไม่ได้
ครับ
ท่านก็จะเบาใส่อันแน่
นั่นแหละ
เฮ้ยจริงๆเคยยกจริง อันนี้เป็นความเชื่อนะพี่กวง
ครับ ๆ ๆ อืม
เคยยกสุดใจอ่ะยกมั่นใจว่าโถมสุดตัว ยกไม่ขึ้น
อา
และอีกทีหนึ่งก็ยกเท่าเดิม ขึ้นเฉย
อืม อา
เปรี้ยงงงๆ
อาแปลก
และเซียมซีเสียงรักเขาทำนายว่า
ๆ ครับ
เมาเหล้านั้นเมากว่าเมารัก
ชัวร์
ถูกต้องเลยเพราะตอนนั้นอกหักและฟูมฟาย
อ๋อ
แล้วเพื่อนพาไปไหว้ได้ใบนี้
ครับ
และเสี่ยงทายแล้วถามว่าอะไรรู้ไหม
ครับ
อ้อมจะดีขึ้นไหมคะ
อืม
เซียมซีบอกเราจะดีขึ้น
อา
เราก็เชื่อมั่นว่าเดี๋ยวเราจะดีขึ้น
ครับ
ตรรกะเป็นแค่นั้นนะคะคุณผู้ฟัง เพราะฉะนั้นถ้าใครจะไปไหว้พระเสี่ยงทายไปที่ไหนก็ได้ที่คุณสบายใจแต่ระวังเรื่องของกระป๋องกระเป๋าคนเยอะใส่หน้ากากนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
E F M Short News
สินแสคนดัง แนะวิธีแก้กรรม ต้องแบมือเท่านั้น
E F M Short News.